ขณะเดียวกันนะคะวันนี้เราก็เริ่มกลับมาพบเห็นบรรยากาศของตลาดนัดต่างๆในพื้นที่เริ่มกลับมาขายของกันบ้างแล้วนะคะหลังจากที่ได้มีการผ่อนปรนเรื่องของมาตรการคุมเข้มค่ะซึ่งทางด้านพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็บอกนะคะว่าดีใจค่ะที่ตลาดเหล่านี้เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแม้ว่าจะมีจำนวนลูกค้าน้อยลงกว่าเดิมนะคะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะขอหากเป็นไปได้ก็คือขอให้เจ้าของตลาดค่ะช่วยกันลดค่าเช่าแผงลงนะคะหลังจากที่ต้องเจอกับเรื่องของวิกฤตโควิด -19 ซึ่งทางด้านของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะหลายคนออกมาดีอกดีใจค่ะหลังจากที่ทางด้านของศูนย์บริหารโควิดได้มีการผ่อนคลายมาตรการนะคะให้กิจการต่างๆใน 6 กลุ่มกลับมาเปิดดำเนินการได้โดยเฉพาะบรรดาตลาดสดตลาดนัดต่างๆที่เคยเป็นแหล่งรวมพ่อค้าแม่ค้าและก็ลูกค้าค่ะที่เริ่มกลับมาเปิดให้บริการได้แล้วนะคะเช่นที่ตลาดนัดยันยงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งจะเปิดสัปดาห์ละ3วันหรือว่าวันอังคารศุกร์วันอังคารศุกร์และก็วันเสาร์ค่ะซึ่งขณะนี้ได้กลับมาเปิดอีกครั้งแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดแผงขายของกันแล้วค่ะโดยเฉพาะสินค้าประเภทเสื้อผ้ามือสองซึ่งเป็นจุดรวมพลแหล่งใหญ่ที่สุดของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะพบว่ามีพี่น้องประชาชนมาเดินเลือกซื้อของกันแล้วค่ะหลังจากมีพ่อค้าแม่ค้าทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็ใกล้เคียงมาเปิดร้าน ซึ่งแม้ว่าการเปิดร้านในวันแรกนะคะจะไม่ค่อยมีลูกค้าคึกคักเหมือนกับเมื่อก่อนค่ะแต่ทางตลาดได้มีการป้องกันมาตรการโควิด -19 ค่ะทั้งกำหนดจุดการเข้าออกทุกมุมแล้วก็มีพนักงานมาคอยฉีดเจลล้างมือฆ่าเชื้ออย่างไรก็ตามจากการสอบถามพูดคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าดีใจนะคะที่ได้กลับมาขายของเพราะว่าหลายคนบอกว่าจะได้มีรายได้เข้ามาบ้างแต่ถ้าหากเป็นไปได้ก็อยากจะให้เจ้าของตลาดค่ะลดค่าเช่าที่ในช่วงนี้นะคะมีลูกค้าเข้ามาจับจ่ายน้อยแล้วก็บอกว่าให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิดนี้ไปก่อนนะคะจึงจะกลับมาเรียกว่าสร้างความคึกคักแล้วก็จ่ายค่าเช่าในราคาที่เท่าเดิม